แป๊บนึงเด้อ
ไอ้ ครับผม ไอ้หมายถึงว่า พี่น้องที่มาหมายถึงว่า มันก็มี
แมนอยู่ครับ
มากับคำลาเขากลับแล้วพุ่นล่ะแต่ว่าคำลาก็ อยู่นี่ล่ะอยู่บ้านย่านี่
ใช่ไหม
บ้านแม่ ครับ
<laughs>
คุณลุงเป็นมายามครับ คุณลุงกับคุณป้า นะครับ
เอียงลูกเดี๋ยว
วัสดุมาส่งครับ
ของผู้ใด
แม่ยังลูก
เอาอ่านดิล่ะ
สหไทย
<laughs> เสียออกคนจะดูมาคน
ฮะ สหไทยชื่อบริษัทเลยสหไทย
ชื่อผู้ใดล่ะลูกอ่านดู
สหไทย
<laughs> ผู้ใดล่ะชื่อสหไทย
มาส่งใครล่ะ เบิ่งดูเบิ่งได้ซื้อผู้ส่งกับผู้รับดู
โอ้บ่ถือแป๊บนึง
ส่งสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ
โอ้
นะ ส่งสำนักงานหมอลำเพชรลำเพิ่น
มันปิด
ส่งนั่นล่ะสำนักงานน่ะอันไหนมันจบดู
ได้
ของผู้ใด
อ่านดู โอ้ยเราตลกดังนี่ไหม เสียงเหมียงเลย
คือต้องกัน
อ่านดูอ่านดู
โอ้ติดต่อ
เพิ่นเอาพัสดุมาส่ง
คุณมณชัยนามวงศา
มันไม่ใช่นะวงการนี่ผู้ใด
<laughs> มานะจ๊ะ
นะ
พ่อครับ
สู้ติดต่อคุณมาหน่อย
จ้าจ้า
เขาส่งยังนี่หูจักบ่นี่
พ่อครับ
อะไรก็
โอ้กล้องปริศนาอีกบ่
ต้องพิจารณา
โอ้ย
เดี๋ยวเปิดกล้องครับ
อย่าว่ากล้องปริศนานี่ งั้นบ่คือ
เปิดวะ
มันสีหนักๆคือเบาๆ
เบาๆครับ
ใช่ไหม
เสียว เดี๋ยวเอาสิเดี๋ยว
เดี๋ยว
แสดงว่า
ตัว
สิแม่น กล้องไม้บ่ กล้องไม้
ตัว
กล้องไม้สิแม่นเดี๋ยวอาจสิแม่นกล้องไม้คำหลา
อ๋อ
ไม้ FC จาก
ตัว
USA ที่ซื้อ ไม้ไวเลสหรือเฮดเซ็ต
แมน ถ่ายคลิป
ไม่เอามานี่ซื้อให้พ่อมัน
อ๋อไม่ลอยไม่เล็ด
นี่ ไวเลสให้คำลา
เอาแล้วปิดยังไงทีนี้
มาจาก USA เด่น ครับ
หลายตังค์นี่
กับเครื่องนึงพุ่นแล้วเครื่องลักใหญ่พุ่นแล้ว
ได้ได้ได้
แสน
ได้ใช่ละ
ครับ
มันจะปิดเสียงตรงไหนบ่เนี่ย
ประมาณพุ่นแล้วครับ เพราะว่าเมื่อนั้นผมโอนตังไป เป็นผู้โอนตังให้บอกกันโอนตังครับบอก
เอา เกิดอะไร
แล้วซื้อให้นึกว่าสิมาท่านวัน มาแล้วครับไม่มาแล้วเด้อขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่
แบบนี้ แป๊บนึงเด้อ
นะครับ
มาแล้วนี่
มอบสิ่งดีๆให้ลูกสาวคำหลา
ของคำหละ
นะครับเฮเซตไว้เลย มาถึงแล้วเดี๋ยว ให้
ครับ
พระเอกเขาเอาไปไว้ท่า
อันนี้ของคำหลา
เอาไปไว้อันข้างหน้าบ้านก็ลูกเอาไว้ก็ได้เดี๋ยวพ่อไปเปิด เดี๋ยวจะไปเปิด
กล่องคือใหญ่กว่าคน
กล้องปริศนา เดี๋ยว
เฮ้ยเนาะ
ไปย่างมากพอดีคุณลุงกับคุณป้ามา
มาเยี่ยมชม
ยาม มาเบิ่งย่างลูกเต้า มาเยี่ยมยามถามเขา
อันนี้ก็ต้องจักกินเนาะเพราะว่า
ครับ
แต่ก่อนทั้งคนก็เฮ็ด
เลขมือถือนี่พ่อไปมือมา
โคกหนองนาโมเดลตัว
จัก
ใกล้ๆ
12 นาที
เยี่ยงกัน
อยากไปหาพ่อไป คือดีๆเด้อ
ลูกไส้ว่าอนุรักษ์
ไป ผมคุยโทรศัพท์
ชื่อตาไว้แม่พะนะ
ครับ
ออดตาน่าลำเพิ่นพะนะอัน
เมื่อน
ฟาร์มอ่อนตานาลำเพลินว่าซั่นเพิ่นว่า
นั่นล่ะเพิ่นนั่นเห็นซื้ออยู่บัดนี้มื้อใดเพิ่นมาเม่นอยู่เพิ่นให้เพิ่นอวยพรอยู่มื้อวันเกิดครับ
เตี้ย เตี้ย
มันติดนั่นอยู่แต่
เพิ่นบอกอยู่เด้
เสียโก้ก็เลย
แม่เขาไปแม่เถียงแม่ข้ามถนนบ่ได้ว่าแม่ญาติมันอันนั้นสูงโพดซั่นดอก
ครับเพิ่น ครับผม <laughs>
แต่มันบ่มีนี่ก็สิย่างย้อยออกมาอยู่นั่นแหล้วคนเราฟังอยู่ดีอยู่
ครับผม อย่ามาพี่ลูกอย่ามาใกล้ นี่คุณลุงกับคุณป้า
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตั้งแต่
อ้าวสวัสดีค่ะ
รุ่นพ่อรุ่นแม่ครับนางเอกหมอลำออนตาพัฒนาลำเพลิน
ดี
ก่อนถึงมาเป็นสาวน้อย
ดีดีใจอยู่ลูกหลานเขากำลังก่อสร้างวง
ก่อน ครับแล้วก็มาอีกลูกใกล้ๆมันบ่นี่
ส่งไปได้ดีอยู่เบิ่งในคลิป
ครับก็ถือว่าปีที่3แล้วเป็นฤดูกาลที่3มันก็เริ่มดีขึ้นระดับหนึ่ง เพราะว่า
เห็นนั่นเห็นไปถ่ายคลิปอยู่อันวัดน้ำหลวงพ่อ
หลวงพ่อเล่าเอื้อน เสียฟังเนาะ
เออ
ครับ นะครับเป็นบุญบารมีหลวงพ่อเป็น
จ้า
โบในคลิปนี้แหละครับมือขึ้นเพิ่นสนับสนุน
เด้
2,000 คะแนน
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ลูกหลาน
อ๋อ
<laughs> เพิ่นส่งเสริม
เฮาอั่นเฮาอยากซอยอยู่เด้แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นแนวผู้เฒ่าเนาะ
ครับ
เมื่อนั้นก็เลยไปให้
บ่ค่อยเบิ่งบ่ค่อยเบิ่งอันนั้น
เล่นอยู่สนามแจ้งเลยไปให้เติ้งข้างหลังนั่นเมื่อนั้น
ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆน้ำใจ
บ่ได้ไปเบิ่งแต่ว่าให้อันให้ตาไปสนับสนุนให้แหน่ซั่นดอก
ครับ โอ้ยมาสำนีลูกหลานก็ดีใจแล้วครับ
แนวผู้เฒ่าเนาะ
ไอ้โก้คักนี่ไอ้โก้เนี่ย
โก้บอก
ลูกหลานก็ดีใจแล้วมาสำนี
บัดนี้น้องชายผู้เป็นหมอบัดนี้นะอัน
แม่ไปส่งเลยเด้อ
มันไม่ใช่ที่หมออยู่ละเอียดนี่
ครับ
เออเอาละ
ดูแลแม่คักนี่แม่เนาะมา
ครับ
เพิ่นน่ะมันมักหมอลำแล้วเดี๋ยวนี้
ตระกูลหมอลำหนูตัวเต็นบอกว่า
ครับ ครับ
พี่นางคนเป็นหมอลำหมอ
อันใดก็บ่มุมความมวลความซื่นทางด้านศิลปะหมอลำเนาะ
แมน
จ้ะ
ยากแต่กิน
เอาอันให้ลูกหลานเฮ็ดให้มันดีขึ้นกว่าเก่าให้มันเจริญขึ้นไปกว่าเก่าปีหน้าฟ้า
ครับ
2-3 ปีเนาะ
ใหม่ก็สิมีงานหลายเข้ามาแต่ว่า
คือว่างานหลายอยู่
งานก็ดีขึ้นงานหลายก็ดีขึ้นครับ
เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเด้ ได้นางเอกใหม่มานี่รู้สึกว่ามีแฟนคลับหลาย
เล็กน้อยก็หลายขึ้นครับเมื่อคืนนี่ก็เต็มเดี๋ยวไล่สวนหัวกันแล้วนี่สิเก็บ
นี่
สิไปตั้งเวทีนั่นนี่เวทีตั้งเวทีใหญ่ได้เต็มเลยเลย
โอ้เอ้า
โอ้ก็เพราะว่า
มองหันทีโชว์ไปทางคุณ
นั่นแหละครับย่างไปเบิ่งจะเข้ากันเลยมั้ย
บัดนี้บัด
พาไปเบิ่ง
งานไปติด
บัดนี้เวทีนี่เอาไว้ที่ไหนนี่
เวทีนี่ก็เอาไว้ได้ซ่อมแดนเซอร์ครับ
อ๋อที่อันนี้เวทีใหญ่แท้นี่
อันนี้เวทีกลางเที่ยง
เอาป้าแล้วเห็นว่าเอ้ามันคือจังอันเนี่ย ต้องเขียนที่เขียนหยังไปหมู่บ้านเดียวเขามา
ไอ FC เพิ่น บ่ได้ ว่าเพิ่นสนับสนุนเกือบ30,000น่ะเนี่ย
เนี่ย อ๋อ
อะไรพี่เพราะว่า มันบ่มี คนตัวมากแต่ลุงเขาหลานนี่ครับถ้ามันเนี่ย ก็เลยว่า เฮ็ดเวทีใหม่เลยบักใหญ่เลยบัด หลายแสนก็ถึงใหญ่กว่าเก่าแต่เวทีน่ะ สร้างนี่ สร้างครับสวัสดีครับครับ ป้าหมูลุงมาแค่สาวหน่อย
โอ้ คนตายจังมาสาวน้อย
ออนตาก้อนนี่หัวหน้าออนตาพัฒนาเพื่อนแต่ก้อนสาวหน่อย
40
จังย้อนรุ่นพ่อ
40 กว่าปี
นั่นบ้านเพิ่นอยู่กันฟัง
ไอ้พวกน้อง
มีโคกน้องหน้าลูกขาม
เดี๋ยวต้องให้เขาไปกินกาแฟ หลังหน้าโคตรเดียวนะ เออมันเปิดกัน
มาใกล้ๆมันเอามาใกล้ๆเลย
เปิดมันเปิดกัน
เดี๋ยวเอาผมเดี๋ยวจุด ทูบมาจุดเท่าเดียวตอนนี้แหละจุดมาจุดแล้วกันยาวยาวเลย
โอ้ มันที่มัน
เดี๋ยวบอกคนกัน
มันเป็นธรรมดาเลย
นี่ผมที่ว่านี่ก็เบิ้ลเงินก็จะแต่30,000พอดี
นี่เนี่ย
ครับ สองพ่วง
โอ้
สองพ่วง ก็จะให้เพราะว่า วังนั้นคันฝนตกมามันใกล้ครับมันเป็นคุ้มเป็นลุ่มเป็นดอนมันเละนะคันจังซี่มันก็จะไปง่ายมากง่าย
แค่อยู่เดี๋ยวนี้ถ้ามีก็จะเป็นไป
ครับ เพราะว่าเวทีมันเต็มเบิดได้บุเราล้นว่าคนคุณเด้ข้างหน้ากันเลย
ทีมันหลายเติบอยู่นี่นะหมู่ว่ามัน
มันกว้างเนี่ยจักเม็ดเนี่ยกว้างเม็ดที่10กว่าเมตร
บ่
20
เลี้ยวได้ครับถึงกับระบบเสียงนี่เกือบ50เมตร แต่ตัวเวทีนี่ 23 เมตรกว่า
อันนี้เฉพาะเวทีเด้อพ่อนี่อันนี้ไงว่างไว้นี่
23 เมตรกว่าแต่ตัวเวทีอ่ะ
อันแต่มีหิมีเหล็กนี่สิ
อันนี้ออกมานี่จะเป็นแผงคางอันนี้เป็นลำโพงครับ
ครับ
โอ
พุ่นละสุดนะครั้บสุด
แม่นครับ
ปาดโทษ
หินครับ
50เมตร
ฟังนี่สุดหินฟังผมสุดหินครับ
โอ้ตัวก็เป็น
ครับ
ไล่หนึ่งก็ยัง
หน่อย
จำกัดเลยคันไล่หนึ่งนี่คือจำกัดเลย
บ้านข้างหลังก็ต้องมีหมองเต้นครับเต้น
นั่นแหละ
ขนเต้นหางเครื่องเต้นหมอลำครับรถจอดครับข้างหลังครับไปอีกนะครับ
แม่นแม่นแม่นมอง
อืม
ครับครับมันสิเลยครับ
มันต้องไล่กลัวอยู่แล้วนะขนาดน้องเหี้ยแบบเนาะ
ครับ บอกมุมมองหน้า
โอ้คันแม่นเท่าใดหม่อง
แต่ที่
หมายถึง
แล้วเบิ่ง
สี่หาอะไรจะอยู่ได้แม่นบ่จังสิพ่อคน
เบิ่งคันแม่นเท่าใดหม่องนี้คือฮะ
ว่าหาไร่นี่สิพอดีกับเวที
ผู้ใหญ่บ้านคันแม่นเท่าใดหม่องนี้คือกันเนาะ
โอ้ยอยากมีบุญบารมีอย่างใดคันผมยังเว้าอยู่เว้ายามใด
เนาะ
บ่ว่าสิเป็นหม้องนี้หรือหม้องใด มันบ่มีดอกที่แถวนี้ที่มันเหมาะที่จะมาอยู่จังซี่
แม่นแม่น ติดถนนใหญ่พร้อม
มันก็ไปง่ายมันไปง่ายมาง่ายสะดวกกับทีมงาน
มัน ต้องมันสิเป็นชุมชนเนี่ยบัด
ครับ
ชุมชนบ้านเฮาเป็นชุมชนบ้านแพงเลย
คันบ่มีจังซี่ครับเป็นป่าไม้บังเบิดเด้บัดนี้
แม่น
ป่าไม้บังเบิดเด้บ่มีผู้มาอยู่มาเซา
ดีดี
ครับผม
ให้เจริญรุ่งเรือง
สาธุครับ
คนดีคนงามความกตัญญูของพ่อ
แต่พอเขาคนละเป็น
ตั้งแต่พ่อใหญ่การมาตั้งแต่แม่ขาบมา
เขาเป็นคู่
ก็เฮ็ดให้
แม่นี่เป็นหมอลำ
ซอยให้ลูกให้หลานนี่
ครับ
บุกเบิกรุ่นบุกเบิกต่อไปนี่แต่จังมา
ล่ะเจริญรุ่งเรือง สืบทอดต่อ
ว่าได้บัดจังการงานหลักเล่มา
พ่อต่อแม่มา เพชรลำเพลินกำลังดังเลยเดี๋ยวนี้กำลัง
ครับ
มี
ผู้เป็นหมอติดตามแน่หมอละเอียดน่ะนะ
<laughs> FC นะครับ
ป้าตัว
FC หลายขึ้นแล้ว
ครับ
ติดตามอยู่
น้องรถมานี่บ่ลูก ไปเอาธูปไปพอไหนลูกอยู่หันอยู่หันมองแม่ไหว้พระลูก
ถูกได้ลูกได้งานปีนี้หลายเติบ
เอ๊ะอันคือว่า
หลาย
อยู่ที่เนาะ
ลูกอัน
แล้วพ่อเพราะว่า
เอามาจาก
ลูกก็มา
เอามามัดหนึงนะ
ก็อยู่น้ำกันว่าพื้นอยู่น้ำกันเนาะแต่ก็อยู่สาวหน่อยเพิ่นละลูกอยู่หัน6 ปี
ไอ้เราก็มาอยู่นำไอ้
ครับ อยู่น้ำตั้ง 6
อ๋อ
สร้างสุข
ปีบัดนี้ก็เลยผมก็เลยออกไปอยู่น้ำแม่ยนกปีหนึ่ง
ดีแล้วล่ะ อ๋อ
อยู่บ้านไหนบ้าน
80 ปีได้อยู่นำกัน
ดี
ผมอยู่กรมราชไสครับ
ออก
ครับบ้านอยู่กรมราชไสครับ
ไอ้กี้เป็นพี่เคยไม้ไทย
คือว่าลูก โอ้ตี
นี่ล่ะสร้างสุข
อันยังก่อนลูก
ไม้ไทยใจตะวัน
อันนั้นร้องดีเด้อัน
เลมอนครับ
ไอ้ ยังกับลูกไอ้คมไหม
เชอรี่หลานสาว
เออเชอรี่ไหมเออเชอ
อยู่นี่ล่ะ
รี่ก็เสียงดีอยู่
กำลังเฮ็ดเพลงให้มันใหม่
ฟังในน่ะเออ
เดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดเพลงให้มันใหม่
มันร้องเพลงดีเด้
ครับ
ไอ้ของตัวเสียยังรถเมล์ให้ยังออก
น้องเมย์ก็มาอยู่นำพอ
น้องเม่น้องเม่
นี่
เพิ่นมาอยู่น้ำพอ
เรียนหนังสืออยู่
เออ
ว่านก็อยู่น้ำบากโจล่ะ
ว่าสิเฮ็ด
พี่
บัดนี้ก็มาอยู่น้ำพอเขามันฮอดยามฮอดว่างเขาก็มาตัวละ
เอาเที่ยวไปเที่ยวมาก็เป็นหยังดอก
ธรรมดาเขาไปได้เบิดซุหม่องนั่นล่ะ
เข้าไปได้เมื่อทุกหม่อง
แล้วแต่เขา
FC ก็อยากเบิ่งว่าเวทีใหม่เฮาสิเป็นจังไดครับเฮาก็พยายามที่แบบว่า หาหินสองมือแล้วผมก็มาได้ลงหมู่บ้านนี่หาหินสองมือสามมือ
บ่ขนาดมื้อนี้เขา สั่งบ่ง่ายสั่งผู้สั่งนั่นเขาก็ว่าตั้งแต่มื้อสั่งกันน่ะบัดนี้ก็ว่าฝนตก
เออ
มื้อนั้นก็ว่ารถเป็นนั่นเป็นนี่
เขาปอบ่ได้ยัง
ก็เลยสองมื้อซ้ำจาก
มานี่อันผมก็ได้มานอนถ่าเมื่อคืนผมมาเซารีสอร์ทนอนถ่าก็มื้อเช้านี่ผมย่านมันสวยผมก็เลยว่า
เจ้
สิมาตั้งแต่เช้ามาอันนี้โทรมาว่าถ่าขอจักชั่วโมงก่อนอ้ายพะนะ
เพราะว่าสิให้พี่น้องได้เห็นนำว่าเฮา
จุดธูปกันก็เลยเอาถ่ากันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ถ่าอยู่นี่
ตรงนี้ละมัน
ได้เตรียมครับ
บางครั้งมันเป็นมุมอับจักหน่อย
ครับ
มันเหลียวบ่เห็น
สำหรับซ้อมกันวันนี้เป็นมาซ้อมที่มัน
เออตรงนี้คันน้ำนั่นโอ้เด่นเด่นเลย
คือเฮาตั้งนี่คนไปคนมามัน
ใช่
โอ้
ก็
แม่นครับแม่นแม่น
เห็นเลย แต่ป้ายขึ้นกันดูดีแล้วเด้
ภาพได้
ครับผม
ป้ายขึ้นไม้เฮ็ดนั่นขึ้นไม้ก็ดีแล้ว
ครับผม
ยึดตรงนี้เกียรติลงจังหน่อยที่บ่ดีที่สุด
ใช่ครับ
มองบัง
ครับครับครับอันนี้พอดีที่เรียกว่าสิผมเสริมตรงนี้
อืม
เราต่อไปพุ่นล่ะครับ
ปรับให้มัน
เอามันบัง
เอาตามกำลังศรัทธาก่อนตอนนี้ตามจำนวนเงิน
งามเลยนี่ เออดีแล้วถ้ามีลูกเฮ็ดได้
เอาที่ก็ได้นั่นมองเฮ็ดสวนยำ
ตอนนี้พี่น้องก็สนับสนุนมาโอ้ยยังว่าดีใจน้ำใจ
เฮ็ดสวนยำหันเด้อพี่
ครับผม
เฮ็ดสวนยำมองหันเฮ็ดนี่มันเป็น background มันจะถ่ายรูปได้
ครับ ครับ
หลังป้ายมาน่ะเฮ็ดปูนคูนขึ้นไม้นั่นเฮ็ดเป็นสวนหย่อมปลูกห้ญ้า
โอ้ยพ่อเอ
เอา
ยก่อร่างสร้างตัวว่าวงไหนก็ได้มันลง
สวนหญ้า เอา
เฮาเคยมาแล้วแต่ขนาดรถคันเดียว
ใส่ทุนหลาย
ลูกก็มักหมอลำแม่ก็มักหมอลำพ่อก็มักหมอลำ
10 20คนนึงเนาะที่กี่เนาะ
ครับ
พี่น้องยังมามักหมอลำนำอีก
บักลาเนี่ย ใหญ่ไปรับทางไหนไปนู่นเนี่ย เสียมีรถดำเหรอ
ครับ
เพิ่ง
ไป
เอา
เข้าไปต่อบัดนี้เอา
เอาให้ เรารับ
ก็
จังสันเด้อ
ด้วยเอา
ขอบคุณคุณป้าคุณลุงครับนี่คุณป้าคุณลุง
ลาเด้อ จ้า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 
ครับครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับนี่คือ
เอาให้เจริญรุ่งเรือง
มาสวัสดีครับ
เอา
ให้เจริญรุ่งเรือง
สวัสดีคร
บุญ
เด้อเดี๋
ับ
บารมีนะครับ
ยวสิสนับสนุนต่อ
73
ตั้งแต่
ไป
เกษียณเนี่ย 13 14 ปีแล้ว
อ่อนตาพัฒนาเพื่อนก่อน
จ้า
โอ้ครับผม
สาวน้อยเป็นแพงนี่ก็
จ้า
ผู้เป็นพี่เป็นน้องของพ่อสงกรานต์
จ้า
เป็นซ้ำเป็นเอื้อยก็เป็นอ้ายของเพื่อนล่ะเป็นคุณลุงคุณป้าครับ
เขาไปทางไหนครับ
จ้า
แต่ก็ตั้งก้อนผลแต่อ่อนตาเลยจังมาก
ตั้งแต่ก็ตั้ง
คันเว้าแล้วก็มันก็เป็นสืบทอดกันมาเนาะ
สาวน้อย
ครับผม
มันมีสายเลือดเนาะ
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับแข็งแรงแข็งแรงนะครับเด้อ
เอาซ้ำนั้นเด้อลาเด้อผู้ใหญ่บ้าน
อ้าวพ่อไปพ่อมาลูกละ
ปลอดภัยครับผม
จ้าจ้า
นี่ยังกับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเรียนน้ำลูกน้ำหลานรถขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่เห็นเด้
สวัสดีครับ